ถ้ามาต่อไป อยู่ทางเมืองไทยเขาบ่นแล้วไป ส่วนทาง Ow-Ti-Sabai-Jai ตอนนี้ว่าลายเอ็นไง ตายคืน ทั้งกินทั้งห้อง เสียงดังก้องกับแจนจัน มาเด้อมาม่วนใส่เสียงแกน แจนแจนทุกวันเสาร์อาทิตย์บ้าตัว สิกินเนื้อบ่นาง สมาราจะนางสมาราเจ สิกินเนื้อบ่ท่านผู้ชม เด็กดักเลย สวัสดีครับพี่น้องไม่แล้วพี่น้องที่ปัจจุบันช่วงกินนะชมเด้อ มาเก็ดอย่างใดท่านผู้ชมมากินอย่างเฮ็ดเอ็ดกินพี่น้องอย่าตีกันตีกันบ่สบายใจพี่น้องเมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชม กล่องคืออยู่ไกลทำไมเนี่ย แกงไตปลาท่านผู้ชม ยินไปต่อตาเลยพี่น้องข้านหวดหลายเทียเนาะ ยับขอบเรียกนะกันนะคะท่านผู้ชม โอ้ย ยูทูบเบอร์กับเมนูบ่เอ้ยเวทีบ่แล้วแล้วพี่น้องเด้อมาสิเนี่ยเอ้า ขากว่าเพราะอเมริกาเลยเนี่ย มีไข่หน่อยหน่อยพี่น้องนะอุ๊บ โอ้ยสุดยอดนะ พักกลับพักก็จะมีถั่วงอกแล้วพี่น้อง เราเป็นคนไม่ชอบคนนะ โอ้ไทยนะจากน้อย เพราะว่าคนไทยก็ดูเราอยู่ บางครั้ง ลิ้นของเรามันก็จะเป็นแข็งแข็งพูดไทยรอเรือเราก็จะไม่ชัดนะคะท่านผู้ชมอย่าว่ากันได้เข้ามาบ่ชะบ่ชะ ผู้ไม่ชะ <laughs> อย่าดูถูกกัน มาพี่น้อง ผักซี่เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง บ่ให้ท่านผู้ชมหรอกแพ้มาแต่กิน <laughs> ค่ะก็พี่น้องเลย เว้ยโยนปั่นโยนให้มาหรอบาน <laughs> โยนไงก็โยนให้หมาแท้ไปบ้าง กะหล่ำมาทั่วงอกแล้วพี่น้องเด้อ โอ้โอ้สิกินเดียวบ่นั่งบัดเนี่ย มาสวยพี่น้องบ่เด้อ มันยังห่อนอยู่ เราแกงใส่ปลาซาบะเด้อพี่น้องเด้อ เราเห็น พริกแกงไตปลาสองห่ออยู่ข้างล่าง แล้วก็ ไตปลาที่เราเอามาจาก กระบี่บ่กระบี่บ่ อ่าสองขวด ว่าสิแกงแต่โดนนั่นล่ะ บ่ได้แกงกันเที่ย อืม คืออยู่ที่พี่น้องคือของใจด้วย <laughs> เพราะแกขัดได้อยู่ดูถูกปะนั่น ที่เนี่ยกินกินหมดจะมาไหนนะ <laughs> อืม ได้บักเขือมา ได้บักตัวฝักยาวมา ก็เลยอยาก แซ่บอยู่ดิล่ะคืออยู่คือของแท้อยู่ <laughs> อืม สุดยอดนะ อืม ให้อีกสามสดอยู่ จงมาทานน้องแป้ง <coughs> ปลาซาบะมันจัง หิวเขาเนาะ หมดไหม ตำบักหุ่งบ้านเผ็ดหลายโอ้ยหาเด็กดังเลย เผ็ดอีหยังอย่างเผ็ดพี่ดินเผ็ดเผ็ด เผ็ดบ่นุ่มบ่นวลแหม ตำบักหุ่งกินโซ่มันก็ต้องใส่บักพริกหลายๆมันบ่แดงๆบ่ สิไม่ตำเขาแก่แต่เราเขาก็บ่เบิ่งได้มันบ่จบอ่ะ ขาวแก่แต่ก็หมายถึง ซีดนะพี่น้อง ภาษาอีสานเขาจะเรียกขาวแก่แต่ <laughs> หมายถึงหน้าตามันซีดน่ะ ขาวแก่แต่น่ะ มันไม่มีสีสันประมาณนั้นนะพี่น้องเด้อขาวแก่แต่น่ะ <laughs> ขาดไปอีกตัว อุดเอาอะไรเงี้ย ใส่ปลา ใช่ ใส่ซ้อนใส่มือเอาไป เขาจะต้มเป็นน้ำไว้แล้วพี่น้อง ยามมาสิขายเขาจะมาตักเอาผักใส่ ต้มเป็นน้ำนัวๆปรุงไว้ ยามจะขายก็เอาปลามาใส่เอาผักใส่ มันยังได้เนื้อได้หนังซ้ำกันพี่น้อง ถ้าเราปรุงเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็ค่อยมาตัก บางคนก็ได้แต่ผักเยอะบางคนก็ได้ตอนปลาเยอะแบบนั้นมันมองไม่เห็นเนาะ เขาเห็นแบบ แบบทิมเนื้อปุ๊บสลดอืมได้ทอกัน มะเขือสิใส่จักหน่อยก็ว่าทอกัน เพราะว่าการไปตักมันบ่แม่นดอกมันสิไปแม่นไปเลยเนาะ ส่วนคุณมา จะสิได้หยังไงดอก เห็นบ่ เฮาเฮ็ดแบบแฟร์ๆเลย เนื้อปลา เนื้อปลาก็ต้องได้ซ้ำกัน บักเขือก็สิใส่สามหน่วยกับสามหน่วยซ้ำกันจังซี่นะ อืมจับ จับอยู่ คือของแท้อยู่ <laughs> คิดพอไหมไหม <laughs> บองปลาแดกคือของแท้นะลูกว่า เฮ็ดงานออกแล้วโอ้ยมีแห้งท่านผู้ชมเอ้ย เขาก็จะได้นอนตะเว้น <laughs> ข้าบอื้อ ต้องใส่บักอื้อนำ บางคนก็ใส่ถั่วพู อืม ก็สีเหลือหรอ ควรกับกับปุ่นเสือ <laughs> ถ้าหวดยกเดียวน่ะ มันบ่สนะดอก ต้องสามยกมันจังรู้จักแพ้ชนะ อืมจ้ะ กินถั่วงอกหลายๆก่อน อืม ไป พวกคนก็เจ้ากับพริกสีหรอวะ ปลาซาบะหนึ่งก็สิแซ่บ เพราะว่าเนื้อมันแข็งเดียว อืม แหวนอันเดียว <laughs> ใส่ถุงมือแล้วถอดออก <laughs> ไปหาซื้อเกลือมา เกลือหว่านหน้าบ้านบ่มีแหม บ่ทันมาอยู่แหมพาเรื่อง มันสิได้สั่ง Amazon นะ ผู้ใดบ่แซ่บผู้นั้นป่วย อืม ลาบปลา เริ่มเสนอลาบปลา สิบห้าบาทก็สิได้หน่อยเนาะ ลาบปลามันแพงเนาะ ก็สิได้ซ้ำป่นนี่แหละพี่น้อง ลาบปลา ลาบปลาลาบปลาดุกก็แซ่บเลยเนาะปลาดุกปลาสวายแหมโอ๊ย มันสิลาบซะเนาะ เอามาฝักตะข่าใส่ตะไคร้โอ้ย ใช่ค่ะ ปรุงด้วยข้าวคั่ว พริกป่น หอมซอย ใบมะกรูด อืม เลิศ สำหรับข่อยว่าบ่เผ็ดปานใดเนาะ มันต้องเผ็ดกว่านี้ เรื่องสร้างกับห้องน้ำ จะไปกินได้สิบ่ตีกัน <laughs> อืม สุดยอด อีหลีท่านผู้ชม <laughs> สายพานศักดิ์ศรีญาณท่านผู้ชม แม่แม่ก็เตะเสียกปังๆเอาเว้ย เอาไปมาสายพานยาน มันนี่เบิ่งโหนกระแสเนาะ <laughs> เรื่องนักร้องอะแม่ นักร้องกับแดนเซอร์แม่ นายห้างเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ เสียอยู่บอกว่าบ่ฮู้ จะบอกเขาเซ็นสัญญากันนะ <laughs> เอ้ยนะ เรื่องความมีแฮงบ่แบ่งบ่ปันผู้ใด เบิ่งบ่ออกได้ว่าผู้ใด ผู้ใดผิดไผถูก ศาล ศาลเบิ่งบ่ออกเลย <laughs> เบิ่งบ่ออกแล้วไผตั๋ว ผู้หญิงกับผู้ชายตั๋ว ต้องมีผู้จับจับจับเท็จนะ พี่หนุ่มปวดหัวเลยดมยานะ บ่ดมจะไปแต่แต่ผู้เบิ่งกันอันนี้อยู่ กระดมอยู่ <laughs> เอ้ย เสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยนะเขาเอิ้นเสือกเรื่องชาวบ้าน โอ้ยแสบท่านผู้ชม คักบ่เจ้าว่า มีอย่างที่บ่ได้กินอ่ะเขาจะอ้อมกบแล้วพี่น้องเด้อ กบก็จะลอกหนังเรามันไม่แช่แข็งอ่ะ แพ็คหนึ่งสิประมาณ เจ็ดแปดเหรียญนะ ประมาณหกตัว สองตัวเขาจะมาขายสิบห้าเหรียญนะ ค่าผักค่าอย่างเนาะบวกค่าผักอย่าง ให้พวกสองตัว อ้อมกินผักเอา เอาไปซื้อกบสดคิดว่ามันสิแพง เผาละหกเจ็ดเหรียญ เผาหนึ่งจะได้ประมาณ สามตัว ตัวมันก็จะได้เต็มเนี่ยเต็มโตแล้วมันมีแตะดาก อันแช่แข็งมันมีแตะดาก โตบ่ได้ แต่อาทิตย์นี้ต้องไปตลาดแล้วล่ะ อืม ชอบเนาะ กินมันก็เสียดาย เพราะว่าเขาปลูกมันหัวแล้วมันจะเสียไปนะ มันเก็บไม่ได้ โพดโพดเนาะ กินว่าเป็นถาดนะ <laughs> ถาดหนึ่งสิบห้าเหรียญไหมเขากินนี่เนาะ ให้ลูกค้าป่ะ สำหรับผู้กินหน่อยอันนี้กินในหัวสองเทีย อันอยากแล้วเสียสู้กินทั้งท่อม ตั้งแต่ปลาอีสาน <laughs> คนอีสานเห็นเนาะ <laughs> ป้าทั่วไปโดนหน่อย โอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้า สุดยอด